บ่าวยุทธพาจ้วดครับ พาพี่น้องมาเบิงวิถีชีวิตของคนเลี้ยงหนูครับ มันเป็นยังไงตามผมมาครับผมไปนี่ครับคนเลี้ยงหนูสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณพ่อไพรัตน์ตะยังเหรอครับคุณพ่อไพรัตน์ซอสูงเนินนะครับผมอ่ะคุณพ่อไพรัตน์รายงานท่านผู้ชมนะครับ
ซอซอสูงเนินครับ ครับ ครับเอ่อผมเริ่มอาชีพเลี้ยงหนูมาประมาณสองปีกว่าแล้วครับ
ก่อนที่จะเลี้ยงหนู
อ่า
ซื้อว่าจังไดแล้วครับพิกัดหม่องนี้อยู่ไสครับนี่พิกัดหม่องนี้อยู่ไส
อยู่ อยู่ห้องไห้ครับซื้อฟาร์มหนูห้องไห้
ฟาร์มหนูฮองให้
ครับ
พิกัดตั้งอยู่ที่
ที่บ้านเหมือนแอด
บ้านแมดแอร์
ครับตำบลเสมาหมู่ที่หนึ่งครับ
หมู่ที่หนึ่ง
ครับ
อำเภอสูงเนินเนาะ
อำเภอสูงเนิน
จังหวัดนครราชสีมาครับผมพื้นที่เลี้ยงหนู
จังหวัดนครราชสีมาครับ ครับ
เป็นอย่างคือเลี้ยงหนูครับที่ไปที่มาบอกให้ฟังเนี่ย
ตอนแรกก็ทำงานอยู่อบตครับเป็นเลขานายก
ครับ
ก็เลยคิดว่าถ้าหากว่าเราหมดวาระไป
อืม ครับ
เราจะบ่มีอาชีพรองรับ
ครับผม
ก็เลยคิดได้ว่าช่วงที่โควิดมาเขาบ่ให้ส่งเงินออมสิน
ครับผม
ครับ เงินเดือนเราก็ได้เต็มมาเดือนละเจ็ดพันสองแล้วก็คิดโครงการว่าเออเลี้ยงเลี้ยงหนูเลี้ยงหนูนาดีกว่า
อืม เลี้ยงหนูนาติ
ครับเลี้ยงหนูนาดีกว่าเพื่อเป็นอาชีพเสริมของเรา
อ๋อ ครับผม
ครับผมก็เลยเริ่มต้นจากสิบแม่
สิบแม่
นะครับสิบแม่ก่อน
สิบแม่นี่เขาไปขุดมาแตหน้าบ่เฮ้ยจังได
สิบ บ่ครับซื้อเขา
อ๋อซื้อมา
อ่าซื้อซื้อมาซื้อมาสิบคู่ครับคู่ละหกร้อยบาท
ครับผม คู่ละหกร้อยบาท
ครับเป็นเงินหกพัน
อ๋อ
หกพันเพิ่นแถมให้คู่นึง
ครับผม
คู่นึงก็เป็นสิบเอ็ดคู่
ครับ
แล้วเขาก็ขยายพันธุ์มาเรื่อยๆจนทุกวันนี้ก็ประมาณร้อยห้าสิบแม่ครับ
ร้อยห้าสิบแม่
ครับ
ร้อยห้าสิบแม่เลี้ยงมาจากปีแล้วครับ
แม่แม่พันธุ์ สองปีกว่าครับสองปีกว่า
สองปีกว่า
ครับ
หนูที่เฮาเลี้ยงเนี่ยเป็นหนูอหย่าง
เป็นหนูหนูนาหนูพุกให้ละครับ
หนูนาหนูพุกดิ
ครับ
อ๋อแล้วเราวิธีการเลี้ยงนี่โครงสร้างเขาเฮ็ดเขาต้องเฮ็ดจังไดครับ
ก็เริ่มต้นจากบ่อบ่อซีเมนต์ครับบ่อบ่อบ่อซีเมนต์
บ่อซีเมนต์ดิอ๋อนี่บ่อซีเมนต์เนาะ
ครับ อ่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันอยู่ด้านนู้นครับ
ไป ไปเดี๋ยวพาพาพี่น้องไปเบิ้งครับ
อันอันนี้ลูกอันนี้นี่นี่ลูกมันอ่ามัน
ครับพาพี่น้องไปเบิ้งเริ่มต้นจากบ่อซีเมนต์เอานี่ก็เป็นบ่อปูนก็ได้แม่นบ่
อ่านี่ ครับ ครับบ่อบ่อบ่อปูนนะครับบ่อปูน
อ๋อบ่อปูนอีกที
นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ครับแต่อันนี้บ่งาม
อ๋อนี่เขามาเบิ้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
บ่บ่บ่งามบ่เออนี่นี่นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เออสวยนั่นดูสิมันงาม
อ๋อนี่บ่ครับ อ๋อสวยงามเนาะ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ
ไอ้บ่อหนึ่งนี่เฮาให้มันอยู่จักโตครับ
ปกติแล้วส่วนมากเขาจะอยู่สามตัวครับ
สามโต
อ่าผู้หนึ่งแม่สองมันจะลูกติดลูกดี
เอาเป็นหยังคือบ่ให้อยู่เป็นครูคือให้อยู่
เป็นคู่ก็ได้ครับเป็นคู่นี่พ่อพันธุ์นี่มันจะผสมพันธุ์ได้ลูกดกดี
อ๋อ
ถ้า ผู้หนึ่งแม่สองนี่มันจะลูกจะบ่ดก
ครับผม
อ่าก็เลยว่าที่เราบ่พอ
ครับ
เราบ่มีทุนพอพอที่จะขยายอ่าเขาก็เลยอ่าจับเป็นสองเป็นสาม
ครับผม อ
ครับจับเป็นสอืงเป็นสาม
มครับ หลังจากที่ได้มา พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจากคู่ครับ
สิบเอ็ดคู่ครับ
สิบเอ็ดคู่ติตอนนี้ขยายเป็นจักคู่แล้ว
ครับ เอ่อเป็นร้อยห้าสิบหกสิบคู่นะ
ร้อยห้าสิบหกสิบคู่ติ
ครับ
บอกได้บ่ครับว่า สมมติว่าคนที่สนใจในเรื่องของการเลี้ยงหนูนี่ต้องเฮ็ดจังไดก่อนครับอันดับแรก
อันดับแรกเราก็ไปซื้อบ่ออ่าถังซีเมนต์นะครับบ่อซีเมนต์ครับ
ซื้อบ่อซีเมนต์นี่เนาะ ถังสิติ ถังนี่
อ่า
ต้องเป็นถังคูหรือถังเดียว
ถังถังคู่ใช่ไหมครับถังเดียวแบบสี่เหลี่ยมก็มีเดี๋ยวนี้มันมีหลายอย่าง
ถังคู ครับ
ครับมันมีมีหลายอย่างหรือว่าเราจะก่อบล็อกแบบอ่าเราก่อบล็อกก็ได้ครับ
เป็นบล็อกก็ได้ ครับ
เราฉาบทางในมันก็พอครับเราฉาบทางในมันให้เรียบ
อ๋อ ครับก็แบบนี้เนาะเราก็เราก็ปิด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 ข้างล่างเนาะ
ครับ ตูดตูดมันเนี่ยก็ก็มีแผ่นแผ่นรอง
แผ่นรองติ
นะครับอ่า
อ๋อบัดนี้นี่วิธีการให้อาหารมันนี่ครับเป็นจั่งใด
ให้อาหารเนี่ยเขาก็ให้หัวอาหารหมูก็ได้
มีมีมีบ่ครับหัวอาหารเฮามีบ่
มีมีครับมีครับ
ไปเบิ่งข้างบนไป
อ่า
ไปเบิ่ง
หัวอาหารงัว
ครับ
งัวขุนตอนนี้ผมใช้อาหารงัวขุนครับใช้อาหารงัวขุนแล้วก็ใช้หญ้าหญ้าหวายหญ้าหวายก็ได้เนี่ยหญ้าหวายหญ้า
ว่าคุณ ใส่หญ้าติ หญ้าหวายแบบนี้
หญ้า
อ๋อครับ
หญ้าอิสราเอลอันนี้ลูกมันที่อนุบาลครับอนุบาลลูก
หลังจากที่เขาเลี้ยงมานี่โดนปานใดมันจะค่อยออกลูก
ลูกกันมา ก็ประมาณห้าเดือนหกเดือนนะครับ
ห้าเดือนถึงหกเดือนจะค่อยสิออกลูกติ
ครับ ครับ
เวลาเขาออกลูกมานี่ต้องให้มันอยู่ในคอกนำกันบ่เราต้องแยกออกมา
แยกจับตัวผู้ออก
แยก อันนี้แยกแล้วมันบ่ครับนี่
แยกอันนี้ลูกลูกมันที่เอามาอนุบาลครับ
แยกมันติอ๋อเดี๋ยวนะครับ
ลูกลูกที่มาอนุบาลครับ
เบิ่งเบิ่งลูกมันดู
ลูกลูกมันที่มาอนุบาลใหญ่แล้ว
เอาคือใหญ่แท้
ใหญ่ละสมนี้ใหญ่ละ
ปื๊ดอันนี้จักตัวครับนี่
อันนี้ยี่สิบกว่าตัวครับแต่ครับ
ยี่สิบกว่าตัวอยู่น้ำคอกนำกันเนี่ย
อ่าเพราะว่ามันบ่มีคอกนั่นเขาก็ต้องเอาไว้สิก่อนเราก็ขยายคอกออกไป
อันนี้
เออ
อันนี้ยี่สิบกว่าตัวนี่โดนมาไหนครับค่อยๆสิแยกแยกเขา
ครับ ใกล้อีกเดือนนึงก็ขายได้แล้ว
อีกเดือนหนึ่งแยก
ครับ
แล้ววันนี้โดนมาไหนครับค่อยๆสิได้ขาย
ก็ ก็ประมาณเดือนนึงแหละครับได้ขายแต่
เดือนหนึ่งดิ
ถ้าช่วงนี้ถ้าเขามีบ่อว่างเขาก็ยิ่งย้ายเขาก็แยกให้มันได้ใหญ่เร็ว
อ๋อ
อ่ามันได้ใหญ่เร็ว มันอังกัน
แสดงว่าพ่อแม่หนึ่งคู่นี่ออกลูกประมาณ
เออ ลังแม่เนี่ยมันก็ได้ได้ได้หลายตัวอยู่ลังลังแม่ก็ได้สามตัวสี่ตัวหกตัวแปดตัว
หก อ๋อ
อ่า สิบตัวก็มีลังแม่
เฮาโดนมันไหนเฮาค่อยสิแยกมันออกมาคือว่ามันเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งหรือว่ายี่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ามื้อก็แยกได้ให้มันกิน
ครับอืม
หัวอาหาร
บัดทีนี้หลังจากที่เฮาอนุบาลตัวน้อยๆนี่เฮาเอาอาหารหยังให้มันกินครับ
อาหารนม อ่า หัวอาหารหมูครับหัวอาหารนม
ประประเภทใด อาหารหมูอาหารนมติ
ครับเนี่ย ครับเนี่ยเนี่ยหัวอาหารหมูนม
อ๋ออาหารหมูอาหารนมเนาะ
อ่าอ่า อันนี้คอกนี่นี่แยกแยกมาใหม่ครับแยกมาอนุบาลเอาเถอะ
ครับ
แยกแยกอนุบาลใหม่แยกมาอนุบาลใหม่
เบิ่งเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งดู
อ่า
อันนี้จักเดือนแล้วครับนี่
อันนี้เดือนกว่า
เดือนกว่า
เดือนสองสามมื้อครับเดือน
อืม
เดือนสองสามมื้อมันหลายแม่ที่เอามารวมกันเพราะว่าบ่มีมีหม่องไว้
ครับ
ก็เลยเอามาอนุบาลรวมกัน
โอ
<laughs> ครับ
้
อนุบาลรวมกันเพราะว่ามันบ่มีที่อันไว้
ครับ
ครับก็เลยอนุบาลรวมกัน
เอ่อบัดนี้หญ้าเราก็ให้อาหารนี่เราให้
อ่าช่วงนี้ สับมื้อกันครับเปลี่ยนเปลี่ยนมื้อมื้อนี้ให้อาหารหัวอาหารอ่ามื้ออื่นก็ให้หญ้าไปจั่งซี้ให้หญ้ากินกินหญ้ามื้อหนึ่งกินอาหารมื้อหนึ่ง
สามมื้อติ ครับ ครับ อืมมื้อหนึ่งนี่เราเราให้จักเทื่อ
ครับ เที่ยเดียวแต่ตอนแลงน่ะ
เทื่อเดียว
ครับให้ให้แต่อาหารเวลาตอนแลง
ครับผม
เราก็ดูแลน้ำมัน
แล้วนี่น้ำนี่เด้เป็นจั่งคือจั่งซี้ครับนี่
ให้ยกน้ำ น้ำก็นี่ละเพราะว่าไอ้มันดูดแล้วน้ำมันซึมลงน้ำมันลงเอง
จั่งใด อ๋อ น้ำสิลงเองมัน
นะ ครับน้ำลง
มันดูดกินข้างในแม่นบ่ครับ
ดูดกินข้างในครับ
แล้วน้ำมันก็ไหลลงข้างล่างอ๋อ
ไหลลงไหลลงข้างล่าง ครับ
เราบ่ต้องมาเติมดู๋ๆแม่นบ่
มื้อหนึ่งก็เติมเที่ยหนึ่งแล้วถ้าเรามีเวลาเราก็ยามกลางวันเราก็มาดูแลมายกน้ำมันตั้งแต่น้ำน้ำมันก็บ่ไหล
ครับ อืม เอ่อบัดทีนี้ไอ้ในเรื่องของโรคภัยของหนูหมู่นี้มีบ่ครับ
น้ำมันบ่ไหล มันก็บ่มีนะบ่บ่บ่มีดอกอันนี้ก็คอกอนุบาลก็ใหญ่นั่นนั่นโห
บ่มีติ ป๊าดโธ่
<laughs> นี่ก็ใหญ่แล้ว
อันนี้บ่ทันได้เว้าให้ฟังว่าไอ้
เออ คัดคัดขายได้อันอันนี้สามตัวนี่กิโลหนึ่งได้
โอ้บ่ทันได้เว้าเรื่องการขายเดะครับนี่กำลังเว้าให้พี่น้องฟังว่าวิธีการเลี้ยงเลี้ยงแบบใด
เออ ครับ เออ
แต่ว่าก็บ่ยากก็มีแค่หัวอาหารกับหญ้าหญ้าหวานเนาะ
ครับ บ่ยาก ครับครับ ครับหญ้าหวาน
หญ้าหวานนี่เราให้เป็นต้นหรือว่าเราสับมาให้
เราสับจากค่าคืบค่าข้อมือก็ได้
ก็เอามาวางให้มันกินเลย
เอาวางให้อยู่สามท่อนสี่ท่อนถ้าคอกได้หลายเขาก็ใส่หลายเติบอ่าสาม
อ๋อ ครับ
ตัวหนึ่งนี่ก็ประมาณสองท่อนสามท่อนเออ
เม็ดข้าวมันกินบ่ครับ
กินครับกินข้าวกินนี่เม็ดข้าวเม็ดข้าวโพดมันสำปะหลังนี่ก็กินกิน
เม็ดข้าวก็กินคือกัน กินคือกัน แต่ว่าก็เราก็โดนโดนให้เที่ยหรือว่าให้เสริม
เออ โดนๆให้เทื่อนึง
อื
ครับเป็นอาหารเสริม
ม
ส่วนมากเขาก็ให้หัวอาหารทำลำอ่อน
ครับ
กับอ่าข้าวปลาย
ครับผม
ก็กินเนี่ยเพราะว่าลำอ่อนนี่มันหอมมันหอมมันก็กิน
อ๋อมันหอมติ
หนูมันจะได้โตเร็ว
บัดทีนี้ผู้เขาเจ้าซื้อไปบริโภคหรือว่าซื้อไปกินนี่เดะมัน
เออ อืม ครับ
มันมีกลิ่นบ่ครับหรือว่า
บ่บ่บ่มีกิน
บ่มีกลิ่นเลยติ
บ่มีมันจะมีเอ่อขี้ผึ้งถอนขนหนูต่างหากขาวจนพูนเลยล่ะ
อ๋อ เป็นเทคนิค
เป็นเทคนิคอีกอย่าง
เป็นเทคนิคอีกติ
ครับเออเป็นเทคนิคอย่างนึงนี่มันก็ตั้งมาซื้อมาสั่งมาใส่เอ่อขี้ผึ้งเข้าไปใส่
เอ อ อ๋อ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับ
ขี้ผึ้งนี่แต่ขี้ผึ้งถอนขนหนู
หนู อันนี้แสดงว่าแต่ละคอกนี่คอกหนึ่งก็สิประมาณหลายตัวเลยเนาะสิบกว่าตัวเลยเนาะ
โอ้กองอยู่แต่ หลายหลายครับสิบกว่าตัวลังคอกันยี่สิบกว่าตั้ว
โอ ทั้งเบิดนี่ครับตอนนี้
อ่า
มีมีจักคอกครับนี่ ตอนนี้ณปัจจุบันมีจักคอก
เจ็ด แปดสิบคอก
แปดสิบกว่าคอก ที่มองเห็นแปดสิบกว่าคอก
แต่ครับ
ก็แยกออกเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะแล้วก็มี
เออ ครับ อันนี้คอกอนุบาลแต่เฉพาะพันธุ์แม่พันธุ์มันห้าสิบหกสิบคอกนี่แหละ
ลูกหนู อ๋อ ครับผม
อันนี้ขี้ผึ้งขี้ผึ้งลอกขนหนู
อ๋อขี้ผึ้งลอกขนหนู
ครับนี่กิโลละร้อยซื้อเขามา
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นเฮ็ดจั่งใด
ก็บ่รู้คือกันเขาสั่งเขามา
ไอ้เวลาเฮาสิไปลอกขนหนูเฮาเฮ็ดจั่งใด
เขาต้ม
ต้มน้ำ
ต้มให้มันละลาย
ต้มในน้ำร้อนนี่นะ
เอาข้างเอาข้างเตาให้มันละลาย
อ๋อเอาไปข้างเตาเอาตัวนี้คือให้มันละลาย
ครับ ให้มันละลายพอละลายแล้วเขาก็เอาหนูจุ่ม
ครับ
อ่าจุ่มก็จุ่มโดนไม่ได้นะหนูหนูมันนี่ใจ
ครับ
อ่าพอจุ่มแล้วก็ก็ขึ้นเราไปแช่น้ำเย็น
อื
เราแช่น้ำ
มแล้วก็ถอนออกหน่อยติ
แช่น้ำไว้สักกันประมาณสักสองสามนาทีนี่แหละ
ครับ
แล้วเขาก็เอาออกแล้วก็ลอกแกะออกมานี่ออกตามนั่น
ส่งลูกค้า
ขาวจนพุนแล้วบ่มีเออ
อ๋อขาวจนผุดเลยติโอ้ขี้ผึ้งถอนขนหนูหัวตะเคยเห็นหัวตะเคยเห็นครับมึง
สะอาด สั่งซื้อในเฟซนี่แหละเอา
เออ ครับผม
กลุ่มเลี้ยงหนูคือกัน
ปกตินี่ก็มีตั้งแต่ใส่น้ำร้อนแล้วก็ถอนเด้เนาะอันนี้อันนี้เป็นขี้ผึ้งครับ
เออแล้วก็เขาใช้หม้อนตอนนะ จะเพิ่ง
พี่น้องหัวตะเคยเห็นด้วยกันอ่า
เออ มันมันง่ายมันสบายขึ้นกว่าเก่า
บะ ครับ บัดทีนี้ในการเลี้ยงเลี้ยงนี่โดนบันไดครับเราจะค่อยไอ้สิได้ขาย
ก็ช่วงนี้ก็ได้ขายเรื่อยนะครับช่วงนี้มันสามสี่เดือนสี่เดือน
สามสี่เดือน
ครับสามสี่เดือน
สามสี่เดือนคันเราเลี้ยงดีๆนี่แม่นบ่
ก็ได้ ครับ
ได้ขาย
สองตัวกิโลกว่า
โอ
สอง้ตัวกิโลกว่าเขาขายกิโลละสองร้อย
กิโลละสองร้อย
ครับบ่คู่กันออกบ่ทัน
ปาดตลาดเด้ครับบัดนี้นี่บางคน
ตลาดนี่ถ้าถ้าเรามีหลายนี่มันมีตลาดรองรับอยู่
ครับ
อยู่ไอ้อยู่ตำบลกุจิกเนี่ย
อ๋อ
อัน เขา
เพิ่นมาเอาเองเลยเลย
ออเดอร์เขา
ออเดอร์เฮาติ
อ่าเขาเฮ็ดแล้วเขาไปส่งเขา
กิโลละสองร้อย
ครับเขาจะให้เขาประมาณกิโลละร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบคันเพิ่นมาเอาเองเนาะ
ถ้าถ้าถ้ามาเอาเองนี่ให้ร้อยห้าสิบ
อืม
หนูเป็น หนูเป็น
ครับบัดทีนี้
ถ้าเขาเฮ็ดให้ร้อยแปดสิบ
ตัวหนึ่งนี่ประมาณจักกิโล
ตัวนึงนี่มันก็เจ็ดขีดแปดขีดหรือว่าห้าขีด
ครับ
เพราะว่าถ้าใหญ่กว่านั้นเขาก็บ่มัก
อืม อืม
สองตัวโล
สองตัวโลนี่กำลังกำลังพอดีมันคันมันใหญ่ไปมันสิ
เออสองตัวโลหนึ่งกำลังพอดี มันใหญ่ไปเขาว่ามันหนูมันเฒ่ามันแก่
มันเป็น อ๋อนี่คือวิธีการการเลือกเนาะ
มันอาจกินบ่บ่ดี ครับ
ถือว่า
สองตัวโลสามตัวโลนะพอดีขายง่าย
ครับถือว่าตลาดไปได้บ่ครับ
ไปได้ไปได้เออ
ไปได้เนาะแล้วก็ไปได้อีกอีก
ช่วงหนูมันขาดตลาดเขาหาให้เขาก็บ่มีเขาโทรมาสั่งเออ
อ๋อ
ลูกชายทำงานอยู่สระบุรีเขาก็โทรมาสั่งเลยอยู่อยุธยาเขาก็โทรมาสั่งอ่า
ครับ ส่วนมากเราเรา
บ่มีให้เขา
เราเฮ็ดแบบถอนขนหรือว่าย่างไปไปส่งหรือว่าเราเฮ็ดแบบสดๆไปเลย
เฮ็ดสด
สดไปเลยติ
ครับ
อืม
เฮ็ดสด
ก็สิมีกลุ่มตลาดผู้ลูกค้าผู้เพิ่นมักเนาะ
เออ อยู่ นวนครนี่อยู่แคนดอนนี่
บ่พอส่งบ่พอขายเลย
ที่บ่ เออบ่มาขาย
ป๊าด
เขาสั่งเรื่อยนะเพราะว่าลูกชายทำงานอยู่หั่น
โลละ โลละสองร้อย
อ่าโลละสองร้อย
โลละสองร้อยนะครับ
บ่คู่กัน
อ่าบัดทีนี้สมมุติว่าพี่น้องเพิ่นสนใจอยาก สิมาเอาไปเลี้ยงเนี่ยเพิ่นต้องเตรียมตัวจังใดแน่ครับ
ก็เตรียมตัวนี่แหละครับไอ้ซื้ออันบ่อบ่อ
โรงเรือนว่าเนาะโรงเรือนอ๋อบ่บ่ให้มัน
ครับโรงเรือนมัน แต่บ่ต้องเฮ็ดโครงสร้างโรงเรือนก็ได้เราไว้ใต้ต้นไม้ก็ได้แต่เราหาหาสังกะสีปกก็ได้
อืม
อ่า
ตะไคร่หมู่นี่เนาะกันกันอืม
ถังมันน่ะ ครับอ่าตะข่าย อันนี้มันถ้าขนาดใส่ตะข่ายนี่มันก็กัด <laughs> กัด
หนูนี่บ่ครับกัดนี่
เออกัดออก กัดออกตะข่ายขาดหมด เออเราซื้อตะข่ายอันเส้นน้อยโพดเราต้องซื้อตะข่ายใหญ่กว่านี้เหล็กเส้นใหญ่กว่านี้
อ๋อ ครับ แล้วผู้ ผู้เพิ่นสิเลี้ยงนี่สมควรที่สิซื้อลงทุนหลายบ่ครับหรือว่าซื้อไปลองเลี้ยงเบิ่งซะก่อน
การลองเลี้ยงเบิ่งซะก่อน
อืม
เอ่อเอาจากเก้าบ่อสิบบ่อนี่ก็ได้
ครับ ครับ
นะครับเรามีทุนน้อย
ครับ
นี่ก็ผมมีทุนน้อยผมก็เริ่มต้นจากการสิบเอ็ดบ่อ
สิบเอ็ดบ่ออ๋อเริ่มต้นแล้วเราก็ขยายเนาะ
อ่าเริ่มต้นจากสิบเอ็ดบ่อ พอ พอนั่นมาลูกมันออกลูกมันใหญ่ก็เลยขยายนั่นได้มาช่วงมาใหม่ๆนั่นลูกดก
ครับ อืม ครับผม
อ่าเราได้ลูกหลายตัว มันก็ได้ ไปซื้อมาจากไอ้คอนบุรีแหน่ซื้อมาจากเสิงสาง
ครับ ครับผม
แหน่มันหลายหม้องอยู่หลายพัน
อืม
อ่า
บัดที่นี่อันเนี้ยเดี๋ยวพี่น้องว่าโอ้ยเพิ่นสนใจ
ครับ
เพิ่นต้องการอยากมาซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือว่าซื้อไปเลี้ยงนี่สามารถซื้อนำคุณพ่อได้บ่ครับ
ได้ครับ
อ๋อแล้วมีมีหม่องติดต่อบ่ครับหรือว่าติดต่อทางใด
อ่า ครับติดต่อเบอร์โทรครับศูนย์แปดเจ็ด
บอกเบอร์โทรพี่น้องศูนย์แปดเจ็ด ครับ
อ่า สองห้าสี่ ศูนย์หกสองสี่
ครับผม
อ่าพ่อ
มีเบอร์เฟซมีมีเฟซบ่ครับ
เฟซมีอยู่ครับ
ขอ
อ่า
เฟซเบอร์หยังครับ
เบอร์
เฟซว่าจังไดหนอ
กับไพรัตน์ สอสูงเนินน่ะครับ
ไพรัตน์ซอสูงเนินนะครับ
อ่าเฟซไพรัตน์ สอสูงเนิน
นะครับ คันผู้ใดสนใจที่มาซื้อไปรับประทานก็ได้เนาะ
อ่า ครับ ครับเอ่อ
เอา หาอยาก
ทักมาได้เลย
ครับอยากให้พ่อไพรัตน์ฝากให้พี่น้องนะครับว่างว่าถ้าเกิดต้องการสนใจอยากสิเลี้ยงเนี่ย
อ่า ครับผู้ใดอยากจะเลี้ยงหนูเป็นอาชีพนะครับ ถ้ามีความสนใจก็ติดต่อได้อ่ามาที่อ่ากับผมนะครับอ่าไพรัตน์
ครับ
สอสูงเนิน หรือว่าเมื่อก่อนเขาจะเรียกกันว่าหนุ่มสวนแตง
ครับผม ครับผม
อ่า <laughs> บ้านเราเนี่ยเขารู้จักดีว่าหนุ่มสวนแตงเป็นผู้ใด
ครับผม
<laughs> ครับ
อ๋อ
อ่า
โอเคครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อไอ้พ่อไพรัตน์ได้นะครับ
เออ ครับ คู่ เขาจะขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยเป็นคู่
ครับ
คู่หนึ่งเนี่ยผู้หนึ่งแม่หนึ่งเนี่ยเออ ห้าร้อยครับคู่ละห้าร้อย
อืมหาร่อยดี
ครับ
ครับผม
เพราะว่าเขาไปซื้อเขามาก็คือกันนั่นแหละคู่ละห้าร้อย
ครับ
คู่ละห้าร้อย
เป็นอาชีพที่น่าสนใจแล้วก็เป็นอาชีพที่ทำรายได้เป็นอาชีพเสริม
ครับ ครับ
นะครับผมสำหรับมื้อนี้ครับบ่าวยุทธพาจ้วดพาพี่น้องมาเยี่ยมชมแล้วก็มาเบิ่งในเรื่องของอาชีพเสริมนะครับก็ต้องขอบคุณพ่อไพรัตน์หลายๆนะครับที่ให้ข้อมูลสำหรับการเลี้ยงหนูสำหรับมื้อนี้ ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับสวัสดีครับ
บ